สวัสดีครับผม ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งาน Google Slide นะครับ Google Slide คืออะไรก็คือ โปรแกรมนำเอาไว้ทำงานนำเสนอ Presentation เหมือน PowerPoint นะครับ แตกต่างกันตรงที่ Google Slide สามารถทำออนไลน์ที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถทำงานพร้อมกันกับคนอื่นได้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ คลิกที่ใหม่นะครับ เลื่อนมาที่ Google Slide นะครับ คือการสร้างชิ้นงานของเรานะครับ สร้างไฟล์งาน ครับผม ฝั่งขวามือนะครับจะมี ธีมให้เราเลือกนะครับ เราก็เลือกธีมที่เราชอบได้ตามสบายเลยนะครับ ก็จะมี อยู่กี่ทั้งหมดกี่ธีมก็เลือกได้เลยนะครับ สมมติผมเลือกธีมนี้นะครับ โอเค แล้วก็พิมพ์ชื่อเรื่องเข้าไปเลยนะครับ พิมพ์ชื่อเรื่องที่เราจะนำเสนอนะครับ ต่อไปการตั้งค่า ชื่องานนะครับเราก็จะมาคลิกตรงนี้นะครับ งานนำเสนอไม่มีชื่อ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น ชื่องานเรานะครับ ผมตั้งเป็น Google นะครับ โอเค ต่อไป จะมาเพิ่ม สำเนาตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกที่ สไลด์ใหม่พร้อมการออกแบบนะครับ แล้วก็จะมาเลือกเค้าโครงมันนะครับ ว่าเราจะ สไลด์ถัดไปเราจะใช้รูปแบบไหนนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ เหมือนเดิมครับก็พิมพ์ชื่อเรื่องเราเข้าไป นะครับ ก็จะเป็น แถบ เครื่องมือนะครับ ก็จะ ใช้งานเหมือนกันกับ PowerPoint นะครับ แถบเครื่องมือไม่มีอะไรยากเลยแทรกรูปภาพ แทรกแผนภูมิ แทรกข้อความ แทรกวิดีโอได้เหมือนกันนะครับ ตาราง แทรกรูปร่าง แทรกบรรทัดนะครับ ไปก็จะเป็นพื้นหลังนะครับ พื้นหลังทำอะไร พื้นหลังก็คือตั้งค่าสีพื้นหลังของเรา แล้วก็มาเลือก ได้ตามใจครับ มีให้เลือกหลายสี ผมเอาสีฟ้านะครับ กดเสร็จสิ้นนะ พื้นหลังผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับ เค้าโครงนะครับ เค้าโครงก็เราก็จะเปลี่ยนหน้านั้นให้เป็นรูปแบบไหน นั่นเองนะครับ เอาแบบนี้ นะครับ หรือเอาแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเค ต่อไปธีมนะครับทีมก็อยู่นี่ครับ เราสามารถกดเปลี่ยนธีมได้ทันทีเลย นะครับ ต่อไปเปลี่ยนสไลด์นะครับ การเปลี่ยนสไลด์ก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือเอฟเฟกต์นะครับ เราสามารถเลือกได้มีจาง มีเลื่อนจากขวา เลื่อนจากซ้าย คลิก มีรูปแบบลูกบาศก์ มีแกลเลอรี่นะครับผมจะเลือกแบบลูกบาศก์นะครับ แล้วก็มาใส่ให้ทุกสไลด์เลย หรือว่าเราจะกดใช้กับสไลด์ทั้งหมดก็ได้นะครับ มันก็จะเอาเอฟเฟกต์ภาพเคลื่อนไหวพวกนี้ใช้กับสไลด์ทุกสไลด์ที่มีนะครับ ต่อไปเราจะไป ดูยังไงครับว่าจะกดนำเสนอตรงนี้เลยครับ ดูงานดูสไลด์งานหรือว่า คีย์ลัดมันก็จะเป็น Ctrl F5 นะครับเรากดไป นี่ครับผม ดู ก็จะเห็นว่าก็จะเริ่มแบบรูปบาศก์แบบนี้นะครับ ครับ โอเค เราสามารถเซฟไฟล์ ได้นะครับ เซฟไฟล์ออกมาเป็น PowerPoint นะครับ ไฟล์ PPTX นะครับ หรือว่าเป็นไฟล์ PDF เป็นไฟล์รูปภาพ เป็นไฟล์ PNG ก็ได้นะครับ แล้วเราสามารถเอาไปแก้ไขใน อีกโปรแกรมใช้ร่วมกับ PowerPoint ก็ได้นะครับผม ครับนี่ก็สิ้นสุดการนำเสนอการใช้งานเบื้องต้นของ Google Slide เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ